สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับเราที่ร้านแม็กร้านยาง Gurutaiya
ยะค่ะคุณพี่
สวัสดีพี่นายเต่าด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ พี่เต๋า
อ่ะ วันนี้เราจะมารีวิวแม็กรุ่นนี้เลยค่ะพี่เขาเรียกว่า
Type-R นะคะ ตัวนี้เป็น Type-R นะของบริษัท Cosmis นะ
ใช่พี่แฟรงค์
คะ
มาจ้ามาค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่แฟรงค์เนี่ยนะคะ
เสียงเข้านะตกใจเมื่อกี้ตกใจนะ
อันนี้นะคะพี่ Type R นะ หน้า 9.5 ออฟเซ็ตอยู่ที่
25ค่ะพี่
หลัง 10.5 ออฟเซ็ตอยู่ที่
30นะคะ
โอ้โห บอกเลยค่ะพี่ว่า สวยๆ
ด้านข้างเรานะคะเป็น Type-R นะ ตัวนี้เป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็มีท้องแดงนะตัดด้วยท้องสีแดงนะคะ
บอกเลยนะว่าแบบว่า เหมือนมีอะไรในแม็กวงนี้นะคะ
ใช่ แต่ว่า Type-R นะคะก็ทำมาหลายสีนะมีหลายสี่ให้เลือกกันนะ
ใช
มีประมาณคร่าวๆอยู่ประมาณ 5-6 สีเลยกัน
โอ้เยอะเยอะเยอะ
เยอะนะคะ เยอะใครอยากได้สีอะไรนะคะเลือกได้
ใครอยากจะได้ สีอะไรมีหลายสีมากเลยค่ะพี่
ใช
เพราะว่าคอสมิกนะเขาเด่นเรื่องสีนะ
่
สามารถแบบว่าสั่งได้ค่ะพี่อยากได้สีนี้ก้านสีนี้อ่ะอันนี้สีนี้สีนี้อย่างนี้
เป็น ใช่เป็นสีไทเทก็ได้นะคะ ตัวนี้เป็นขอบ
ใช่
18 นะคะ 6 รู 139 นะ ใส่กระบะตัวสูงได้นะคะหรือว่าอีซูซุตัวเตี้ย
ใช่
เชฟตัวเตี้ยก็ใส่ได้นะคะ
ใช่
ที่เป็น 6 รู 139 นะ
ถูกต้อง อันนี้นะ Type R ทำเฉพาะ 6 รู 139 แล้วก็มีแค่เฉพาะขอบ
ใช่
18 เท่านั้นเลยนะคะ
8 ตัวนี้นะคะ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราคานะคะ โทรมาสอบถามกับเราได้นะคะ
ใช่
ทำไมนี่ถึงไม่บอกราคาในนี้เลย เพราะราคาของคอสมิกมีโปรปรับเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆค่ะคุณพี่นะ
ใช่
ใครอยากรู้ราคาโปรพิเศษหรือว่ายังไงนะคะ ก็โทรมาได้เลยนะคะ
ตามที่นี่เลยค่ะ ทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างนะ2เบอร์นี้นะโทรเบอร์ไหนก็ได้หรือว่า
ใช่
add ไลน์มาคุยกันหรือว่า inbox เข้ามาได้นะคะสะดวกทางไหนก็ผ่านช่องทางนั้นได้เลยค่ะพี่
ใช่นะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ ช่อง YouTube นะคะกูรูไทยะนะคะ
ใช่
ฝากด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะ
แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เรากันด้วยนะคะ
ใช่นะคะ
ส่วนพี่ๆคนไหนที่จะมาวันพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์อ่ะเสาร์อาทิตย์วันพรุ่งนี้นะ สามารถเข้ามาได้เลยค่ะพี่ ไม่ว่าจะเป็นแม็กหรือยางหรือลองเทียบกันก่อน
ใช่
หรือจะเข้ามาสอบถามราคาก็เข้ามาได้เลยนะคะ
หรือว่าใครที่แบบว่ามีแผนว่าจะมาเปลี่ยนจริงๆนะคะ ก็โทรสอบถามมานะคะโทร confirm มาก่อนนะคะ
ใช่
จะได้เช็คของไว้รอนะคะ จะได้มาไม่ต้องรอเนาะ
ไม่ต้องรอนานใช่ ก็ถ้าวันนี้ไม่มีใครสอบถามอะไรแล้วนะคะ เราจะขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ฝาก Type R ไว้เป็นที่ตัดสินใจไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ
ใช่ค่ะพี่นะ
ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี ค่ะ
บ๊ายบา ย อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ